ช่อง Tam Jai To Day ยอดนักทำนายชะตา เซี่ยเฉียว ตอนที่สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดยิ่งแย่ลงไปอีก เซี่ยผิงกังอึ้งงันกับคำพูดของเซี่ยเฉียวเขามองภาพเหมือนที่อยู่ในมือแล้วก็รู้สึกตื่นตระหนกเล็กน้อย โหงวเฮ้งเดินทางไกลไปบ้านเกิดเจ้าแน่ใจหรือเซี่ยผิงกังจ้องมองภาพนั้นอย่างละเอียด เขาก็มองไม่ออกว่ามันมีอะไร อย่างไรก็ตามเขาเป็นผู้ชายธรรมดาธรรมดาถึงจะไม่หล่อแต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่ ถึงอย่างไรนางก็เป็นน้องสาวของเขาเองแม้ว่าจะแต่งกับใครสักคนก็ได้แต่ก็ต้องเลือกให้ดีเช่นกัน เขาได้สอบทานซักถามแม่สื่อเกี่ยวกับคนในภาพเหล่านี้อย่างละเอียดถี่ถ้วนมาแล้ว ความสามารถของเขาในการสอบทานนี้ต่อให้เป็นนักโทษก็ไม่กล้าที่จะโกหกเขานับประสาอะไรกับแม่สื่อ จากคำพูดของแม่สื่อเขาก็พอรู้รายละเอียดของพวกผู้ชายเหล่านี้มาบ้างแล้ว คนในภาพที่อยู่ในมือเขานี้ไม่ได้หน้าตาโดดเด่นอะไรเป็นพิเศษแต่เขามีบุคลิกที่ดีภูมิหลังทางครอบครัวก็ไม่เลวเป็นบัณฑิตที่สอบเข้ารับราชการได้ในสองปีแรกอายุยังน้อยแต่กลับยังไม่ได้แต่งภรรยากระทั่งผู้หญิงข้างกายก็ไม่มีทำงานรับราชการเป็นขุนนางขั้นแปดอย่างซื่อสัตย์สุจริตอนาคต เซี่ยผิงกังตกใจทันที คนคนนี้เป็นคนซื่อสัตย์รู้ความ ทำงานรอบคอบระมัดระวังหากคำนวณตามเวลาก็ควรจะได้เลื่อนขั้นแล้ว ได้ข่าวว่าเขาไม่มีคนหนุนหลังเช่นนั้นแล้วก็คงไม่มีความสามารถที่จะอยู่ต่อไปในเมืองหลวงได้ ไม่แน่เขาอาจจะถูกส่งตัวไปเป็นขุนนางท้องถิ่นที่อื่น เซี่ยผิงกังห่อเหี่ยวเล็กน้อย นี่เป็นคนที่เลือกมาอย่างดีแล้วนะหากจะให้ดีกว่านี้ก็ไม่ใช่น้องสาวเขาเป็นคนเลือกแล้วแต่เป็นการเลือกซึ่งกันและกันชักช้าอืดอาดไม่รู้ว่าเมื่อใดจึงจะได้แต่ง ความสามารถด้านนี้ของเจ้าไม่เบาเลยนะเซี่ยผิงกังพ่นลมฮึดฮัดคนที่ข้าเลือกมาล้วนอยู่ในภาพวาดนี้หมดแล้ว แม้จะบอกว่าเราจะแต่งกับคนที่ไม่ต้องเลิศเลอก็ได้แต่ก็ไม่อาจให้ต่ำต้อยเกินไป เจ้ายังมีชีวิตอยู่ได้ไม่นานอีก เราก็ไม่ควรหลอกคนที่ดีเกินไปมาแต่งงาน ทำให้เขาเป็นม่ายภรรยาตายเสียเปล่า เรื่องนี้ทำให้ข้าปวดหัวเหลือเกิน ไม่ต้องรีบร้อนไปหรอก ท่านแค่อย่าปล่อยให้ท่านพ่อทำให้ข้าโกรธน้อยลงหน่อยก็พอ ไม่แน่ข้าอาจจะอยู่ได้ไม่แก่ไม่เฒ่าเซี่ยเฉียวเอ่ยด้วยน้ำเสียงไพเราะท่านพ่อให้หลูซื่อห้าพันตำลึงห้องบัญชีจ่ายไปแล้วหรือ ยังหรอก เงินสดตั้งห้าพันตำลึงให้กวาดเงินที่มีอยู่จนหมดบ้าน บ้านเราตอนนี้ก็ไม่มีอะไรจะกินแล้วเซี่ยผิงกังหัวเราะเยาะ ฐานะครอบครัวเดิมทีก็ยากจนอยู่แล้ว ตอนนี้ยิ่งแย่ลงไปอีก อย่างนั้นหรือเซี่ยเฉียวพึมพำแล้วแย้มยิ้มไม่น่าจะถึงขนาดนั้นนะ ท่านพ่อเป็นโจรมาตั้งหลายปีแต่ไม่มีเงินเก็บซ่อนไว้บ้างเลย ตอนนี้หลูซื่อก็ออกไปแล้ว ท่านพ่ออยู่คนเดียวคงเบื่อเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน พอท่านพ่อกลับมาข้าจะไปคุยเป็นเพื่อนเอง เซี่ยผิงกังมองนางด้วยสายตาแปลกประหลาด คุยเป็นเพื่อน แน่ใจนะว่าไม่ใช่ไปกดดันเอาชีวิต แต่คิดคิดดูแล้วนางหนูนี่น่าจะยังโกรธท่านพ่ออยู่ถึงอย่างไรก็คงไม่ถึงขนาดข่มท่านพ่อถึงตายจริงๆหรอกเช่นนั้นแล้วนางจะคุยก็คุยเถอะ เซี่ยเฉียวทำตามที่นางพูดพอชุนเอ๋อเข้ามารายงานว่าเซี่ยหนิวซานกลับมาแล้ว นางก็จัดแจงเก็บของไปเรือนใหญ่เพื่อกินข้าวเป็นเพื่อนท่านพ่อของนาง ตั้งแต่กลับมาเมืองหลวงนางก็พกยันสะกดพลังพิฆาตติดตัวไว้ตลอดไม่กล้าให้ห่างตัวเลย เวลานี้เซี่ยเฉียวลังเลอยู่ครู่หนึ่งก็หยิบยันออกมามากกว่าครึ่งเหลือพกติดตัวไว้สองสามแผ่น จิตใจเซี่ยหนิวซานไม่ซับซ้อนเขาลืมเรื่องทุกข์ใจไปนานแล้ว เวลานี้เมื่อได้ยินว่าลูกสาวคนโตของเขาจะมากินข้าวเป็นเพื่อนเขาก็ยินดีมากสั่งให้คนยกอาหารและเหล้าชั้นดีมาทันที เซี่ยผิงไหวและเซี่ยซีก็ต้องการจะมาร่วมด้วยแต่ถูกเซี่ยผิงกังห้ามเอาไว้ก่อน เซี่ยผิงไหวรู้สึกได้ว่าน่าจะมีอะไรผิดปกติ ตั้งแต่ที่พี่หญิงใหญ่กลับบ้านมา พี่ชายใหญ่ดูราวกับจะคอยกันไม่ให้เขาและน้องสาวอยู่ใกล้ชิดสนิทสนมกับพี่หญิงใหญ่มากนัก ตอนนี้กระทั่งกินข้าวร่วมโต๊ะกันก็ยังไม่อนุญาต ทว่าเซี่ยผิงไหวไม่กล้าถาม เขาได้แต่พาเซี่ยซีไปกินข้าวในครัวเล็กเท่านั้น ตอนที่สองร้อยเจ็ดสิบสองเงินทั้งนั้น เซี่ยเฉียวมองอาหารที่อยู่บนโต๊ะก่อนจะขมวดคิ้ว ท่านพ่อไม่ได้บอกว่าจะบำรุงร่างกายข้าไม่ใช่หรือน้ำเสียงเซี่ยเฉียวไม่พอใจเล็กน้อย เซี่ยหนิวซานชะงักไปทันทีใช่สินี่ก็ดีแล้วไม่ใช่หรือ ไก่ตุ๋นขาหมูแล้วยังมีเหล้าอีก ปกติแล้วนางกินของพวกนี้ได้ที่ไหน ท่านพ่อรู้หรือไม่ว่าคนที่ร่างกายอ่อนแออย่างข้าเนี่ยหากกินอาหารที่มันเลี่ยนขนาดนี้ท้องก็จะรับไม่ไหวแล้วร่างกายก็จะทรมาน สีหน้าเซี่ยเฉียวอ่อนโยนจากนั้นนางก็ยื่นรายการแผ่นหนึ่งให้ท่านลองดูสินี่เป็นอาหารที่ข้าควรกิน เซี่ยหนิวซานไม่ได้ถือสาอะไรแล้วรับใบรายการมาดู ทันทีที่เขาเห็นรายการต่างๆก็ขมวดคิ้วจนแทบจะหนีบแมลงวันให้ตายได้ ม้วนปลาโพธิสัตว์ปักษาเดินดงนี่มันอะไรเซี่ยหนิวซานอึ้งไปชั่วขณะ อันที่จริงแล้วม้วนปลาโพธิสัตว์นี้เป็นปลาชิ้นผัดเพียงแต่ว่าเนื้อปลานี้จะหมักในซอสหอยเป๋าฮื้อ แล้วผ่านการจัดการเป็นพิเศษก่อนจะนำไปผัดเนื้อปลาม้วนจะขึ้นเหมือนดอกไม้รสชาติจะอ่อนและอร่อย ส่วนปักษาเดินดงก็แค่ไก่ฟ้าที่นำมาตุ๋นกับเห็ดป่าหลายชนิดก็ได้แล้วเซี่ยเฉียวอธิบาย เซี่ยหนิวซานพยักหน้าแสดงออกว่าเขาเข้าใจแล้ว จากนั้นเขาก็อ่านต่อ รังนกชั้นหนึ่งวันละถ้วยเซี่ยหนิวซานตะโกนขึ้นด้วยความตกใจปลิงทะเลร้อยสุกน้ำแกงตุ๋นโสมเต้าหวยนมวัวกุ้งสองใจเนื้อกวางแปดอัญมณี พวกนี้คืออะไรหรือยาเม็ด เซี่ยหนิวซานรู้สึกตกใจขึ้นมาจริงๆเสียแล้ว ใบรายการนี้เต็มไปด้วยชื่ออาหาร ยิ่งอ่านยิ่งทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจช่างโลภยิ่งนัก เขาไม่เคยให้ความสนใจกับเรื่องการกินขอแค่มีเนื้อและข้าวทำให้เขาอิ่มท้องได้ก็พอแล้ว แต่รายการอาหารของเซี่ยเฉียวกลับต่างออกไปรายการอาหารทั้งเดือนนี้นอกจากโสมเห็ดหูหนูขาว รังนกพวกนั้นที่มีซ้ำๆแล้วรายการอาหารอื่นๆก็ไม่ซ้ำกันอีกเลย เอามาจากไหนมากมาย ต่อให้เขาตาบอดก็ยังมองออกว่าของพวกนี้ใช่อาหารเสียที่ไหนเห็นอยู่ชัดๆว่ามันเป็นเงินทั้งนั้น แต่ละวันจะต้องใช้เงินซื้อรังนกชั้นหนึ่งนี้หลายตำลึงทีเดียวนอกจากนี้เห็ดหูหนูขาวและโสมก็แพงมากด้วยและนางก็ต้องกินเป็นประจำอีกเช่นกัน นี่ยังไม่สำคัญนะที่สำคัญก็คือยาเม็ดเหล่านี้ เขาก็ไม่รู้ว่ามันทำมาจากทองคำหรือเปล่า นางเขียนเอาไว้บนนั้นแล้วว่าแต่ละเดือนจะต้องกินสิบกว่ารอบและยาแต่ละเม็ดราคาสามสิบตำลึง ยาเม็ดหนึ่งสามสิบตำลึงนี่ลูกสาวของเขาคงไม่ได้ถูกเขาหลอกเอาแล้วใช่ไหม เซี่ยหนิวซานสีหน้าเคร่งขรึมจริงจังลูกสาวของพ่อ เจ้ากินเช่นนี้ ท่านพ่อเลี้ยงข้าไม่ไหวใช่หรือไม่เซี่ยเฉียวได้ยินเช่นนั้นก็อยากจะร้องไห้ก่อนหน้านี้ตอนที่ข้าอยู่ในวัด อาจารย์ก็ยากจนเช่นกัน แต่ท่านก็ประหยัดอดออมจนรวบรวมยามาให้ข้าได้ไม่น้อย ข้าจึงสามารถมีชีวิตมาได้จนถึงทุกวันนี้ เซี่ยหนิวซานใจเต้นกระตุกขึ้นมาทันที นักพรตชรานั่นเลี้ยงดูเจ้ามาเช่นนี้เซี่ยหนิวซานประหลาดใจ ช่างน่ากลัวเกินไปแล้ว แต่ละเดือนต้องใช้จ่ายเงินไปเท่าไหร่ เมื่อมองจากอาหารการกินแล้วแต่ละเดือนคงต้องใช้เงินไม่ต่ำกว่าสี่ห้าร้อยตำลึง ใช่แล้ว อาจารย์บอกว่าร่างกายข้าอ่อนแอตั้งแต่ยังเล็กวันหนึ่งต้องเป็นลมไปไม่รู้ตั้งกี่รอบ จะต้องกินของบำรุงดีๆหน่อยเช่นนี้แล้วพลังหยางจึงแข็งแกร่งไม่เจ็บไม่ป่วยในบรรดายาเม็ดเหล่านี้มีหลายชนิดที่เป็นยาบำรุงพลังหยาง อาจารย์เป็นคนออกใบสั่งยาหลังจากซื้อยากลับมาแล้วข้ายังต้องต้มยาทำเป็นลูกกลอนด้วยตัวเองอีก จริงสิ ในนี้ยังมีแผ่นทองคำเปลวบริสุทธิ์ด้วย ข้าทำเองไม่ได้จะต้องซื้อมาจากข้างนอกเซี่ยเฉียวเอ่ย พอเซี่ยหนิวซานได้ยินว่ามีทองคำเปลวด้วยเขาจึงรู้ได้ทันทีว่ายาเม็ดนี้ไร้กาจมาก แผ่นทองคำเปลวนี้ทุบยากแค่ไหนกันงานฝีมือซับซ้อนเช่นนี้ราคาย่อมไม่ถูกแน่ เซี่ยหนิวซานรู้สึกละอายเล็กน้อย นางหนูคนนี้กินอยู่ในวัดเช่นนี้พอกลับมาบ้านก็กินของดีแบบนั้นไม่ได้อีกนั่นไม่ได้แปลว่าเขาผู้เป็นบิดาคนนี้สู้นักพระชรานั่นไม่ได้หรือ ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่สองร้อยเจ็ดสิบสามเกือบหัวล้านแล้ว เซี่ยหนิวซานรู้สึกปวดใจเหลือเกิน เขานึกไม่ถึงเลยว่าการเลี้ยงลูกจะต้องใช้เงินมากขนาดนี้ ถึงอย่างไรลูกชายสองคนนั้นของเขาและนางหนูเซี่ยซีล้วนมีนิสัยแบบที่แค่ได้ของกินนิดหน่อยก็มีความสุขแล้วไหนเลยจะกล้าขอนั่นขอนี่ เนื้อกวางกับเนื้อหมูนี่ก็มันเนื้อเหมือนกันไม่ใช่หรือต่างกันตรงไหนเซี่ยหนิวซานกระแอมไอแห้งๆหนึ่งที ย่อมแตกต่างกันอยู่แล้วกวางนี่อยู่กลางป่าเขาได้กินสมุนไพรล้ำค่ามากมายจะเหมือนกับหมูที่เลี้ยงกับหญ้าแห้งๆได้อย่างไรเซี่ยเฉียวเอ่ยนิ่งเรียบ น้องกวางน่ารักขนาดนั้นจะไม่กินได้อย่างไรเล่า หากเป็นชาติก่อนนางรับประกันว่าจะกินแต่สัตว์ที่เลี้ยงเอาไว้เท่านั้น แต่ชาตินี้ไม่เหมือนกันแล้วมันเป็นปัญหาเรื่องการมีชีวิตอยู่ของนางหากบำรุงได้ก็บำรุงไปเถอะยิ่งกว่านั้นการล่าเป็นหนึ่งในวิธีการทำมาหากินในสมัยนี้ดังวลีที่ว่าอยู่ใกล้ภูเขาก็หากินกับภูเขาซึ่งไม่รู้ว่าเลี้ยงชีวิตคนมามากมายเท่าไหร่แล้ว เซี่ยหนิวซานต้องยอมรับว่าสิ่งที่เซี่ยเฉียวพูดนั้นมีเหตุผล อาหารพวกนี้ซับซ้อนขนาดนี้มีคนครัวทำได้หรือเซี่ยหนิวซานเอ่ยขึ้นอีก เซี่ยเฉียวเห็นว่าเขายังคงดื้อรั้น ชุนเอ๋อกับท่านยายว่านทำเป็นหมดทุกอย่าง ท่านพ่อวางใจได้เซี่ยเฉียวเอ่ยด้วยท่าทีไร้กังวล เซี่ยหนิวซานลูบจมูกของเขาแล้วทำไมในนี้ถึงมีเหล้าอยู่ด้วยเหล้าสุรดีสี่ฤดูนี่คืออะไร มันเป็นเหล้าชั้นเลิศที่ทำจากดอกไม้และผลไม้ในแต่ละฤดูกาลหรือทำจากสมุนไพรโสม อันนี้ไม่ต้องออกไปซื้อมาจากข้างนอก แต่ต้องซื้อวัตถุดิบบางอย่างมาก็พอ ข้าค่อยให้ท่านยายว่านกับชุนเอ๋อหมักแล้วฝังไว้ในเรือนค่อยเอาออกมาดื่มตอนจำเป็นเซี่ยเฉียวอธิบายด้วยความอดทนอย่างยิ่ง เซี่ยหนิวซานขมวดคิ้ว ทำจากผลไม้และดอกไม้ แล้วรสชาติมันจะหวานหรือจะเปรี้ยวกันเล่า สีหน้าของเซี่ยหนิวซานเคร่งขรึม ผ่านไปสักพักเขาก็เรียกพ่อบ้านคนใหม่เข้ามา พ่อบ้านคนใหม่นี้ทำงานอยู่ในบ้านตระกูลเซี่ยมาได้ห้าหกปีแล้วแม้ว่าเขาจะไม่ใช่คนเก่าแก่ที่ติดตามมาจากค่ายแต่ก็เป็นคนที่รู้ความและซื่อสัตย์อย่างหาได้ยากซึ่งก่อนหน้านี้มีหยวนหลงคอยกดเขาอยู่ตอนนี้นับว่าเป็นโอกาสของเขาแล้ว เซี่ยหนิวซานให้พ่อบ้านนำสมุดบัญชีมาให้ หลังจากที่เขาพลิกไปพลิกมาจนอาหารบนโต๊ะเย็นชืดหมดแล้วแต่กลับกินไม่ลงสักคำ บัญชีไม่มีเงินเหลือแล้ว พอดูให้ละเอียดเขาก็พบว่าช่วงก่อนที่เขาจะหย่ากับหลูซื่อผู้หญิงคนนั้นซื้อของไปมากมายหลายอย่าง ซึ่งคาดว่าจะเป็นของของเผยหวานเย่ หากเขาไปทวงถามกลับมาตอนนี้ก็เท่ากับว่าเขาไม่ใช่ลูกผู้ชายแล้ว แต่เขายากจนจริงๆ ก่อนหน้านี้ตอนที่เซี่ยเฉียวไปเรียนหนังสือเดิมที่เขายังพอมีเงินเหลืออยู่สักหมื่นตำลึงแต่ตอนที่เผยหวานเย่ไปเรียนเขาก็ต้องใช้ไปอีก สองพัน ตำลึง นอกจากนั้นค่าใช้จ่ายเดือนนี้ก็ประมาณ หนึ่งพัน ตำลึง เอาให้หลูซื่ออีก ห้าพัน ตำลึงรวมกับที่หลูซื่อถลุงไปอีก เซี่ยหนิวซานเกือบจะหัวล้านแล้ว ครอบครัวใหญ่ขนาดนี้แต่กลับมีเงินในบัญชีแค่ หนึ่งพันสองร้อย ตำลึงเท่านั้น เขามีบ่าวรับใช้มากมายที่ต้องเลี้ยงไหนจะค่าใช้จ่ายสำหรับรถม้าและเงินสำหรับการดื่มเหล้าเข้าสังคมของเขาอีกนี่มันไม่พอเลยสักนิด สีหน้าของเซี่ยหนิวซานกับแค้นอย่างยิ่งเพราะความยากจนแต่เซี่ยเฉียวทำราวกับไม่เข้าใจกระนั้น นางถึงขั้นใช้ให้พ่อบ้านไปที่เรือนของนางแล้วสั่งใช้ชุนเอ๋ยยกโจ๊กรังนกมาให้ เซี่ยเฉียวกลืนโจ๊กอุ่นๆลงไปต่อหน้าต่อตาเซี่ยหนิวซาน นางดื่มเข้าไปทีละอึกๆช่างรสชาติดีอะไรอย่างนี้ เซี่ยหนิวซานกลืนน้ำลายโดยไม่รู้ตัว เมื่อเขาเห็นลูกสาวดื่มโจ๊กลงไปอย่างว่าง่ายเช่นนั้น เขาจะพูดว่าตนเองไม่มีเงินเลี้ยงดูนางได้อย่างไร ในฐานะหัวหน้าโจรแล้วเขาไม่เคยพูดคำพูดน่าละอายเช่นนั้นเลย ก่อนหน้านี้หลูซื่อไม่ได้ให้เงินเจ้าไว้ใช้เลย แล้วใช้จ่ายอย่างไรเล่าเซี่ยหนิวซานเอ่ยถาม ก็ให้เงินนั่นล่ะ ตอนที่ข้าเข้าเรียนก็ใช้ภาพวาดนั้นไปกราบอาจารย์แต่ข้าเอาเงินจากบัญชีมา ห้าพัน ตำลึงเพียงแต่ข้าเอาเงิน ห้าพัน ตำลึงนั่นไปซื้อร้านเล็กเอาไว้ร้านหนึ่งใช้เงินจนไปจนหมดแล้วเงินซื้อยาบำรุงพวกนี้เป็นเงินที่อาจารย์วัดเต๋าให้มาเซี่ยเฉียวเอ่ยตามความจริง ร้านค้าทำเงินได้ไหมเซี่ยหนิวซานเอ่ยถามตามสัญชาตญาณ ตอนที่สองร้อยเจ็ดสิบสี่หกล้มไม่เป็นท่า เซี่ยเฉียวพูดความจริงด้วยสีหน้าจริงจังร้านเพิ่งจะเปิดได้ไม่นานยังไม่ได้เงินทุนคืนมาเลย ก็ต้องเป็นอย่างนั้นเพิ่งจะเปิดกิจการไม่ต้องควักเนื้อเพิ่มก็ถือว่าดีแล้วเซี่ยหนิวซานถอนหายใจความจริงและกิจการของเซี่ยเฉียวไม่เลวเลย ร้านของนางใช้คนน้อยนอกจากผู้ดูแลแล้วก็มีแค่คนสำหรับวิ่งทำธุระอีกสองคนและคนงานดูแลที่คอยต้าสยงอีกคนหนึ่งเท่านั้นการตกแต่งภายในร้านก็เรียบง่ายเงินทุนส่วนใหญ่อยู่ในของจำพวกชาติบางส่วน นางขายเย็นพวกนั้นออกไปได้หมดและเงินที่ได้มาก็มากพอดู หากท่านพ่อถามต่อไปอีก นางก็ไม่คิดที่จะปิดบังเรื่องที่ว่านางไม่ได้ขาดทุนแต่อย่างใด แต่เห็นได้ชัดว่าเซี่ยหนิวซานไม่ได้สนใจร้านที่ไม่ทำกำไรนี้เท่าไหร่ เจ้าเอารายการอาหารนี้ให้พ่อบ้านเถอะต่อไปก็ให้เขาซื้อของให้เจ้าตามรายการนี้เจ้าแค่ให้คนในเรือนเจ้าทำอาหารก็พอเซี่ยหนิวซานหลั่งเลือดในใจ ในสมองเขาคิดแต่ที่จะไปดูคลังสมบัติส่วนตัวของเขาแล้ว ขอบคุณท่านพ่อท่านใจดีเหลือเกินเซี่ยเฉียวพูดจาอ่อนหวาน เซี่ยหนิวซานได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกสดใสขึ้นมาทันทีนางหนูนี่จะมาเกรงใจอะไรกับพ่อเงินเล็กน้อยแค่นี้แก้ปัญหาได้ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร เจ้ารอพ่อเถอะพ่อรับประกันว่าจะเลี้ยงเจ้าให้อ้วนท้วนสมบูรณ์เลยทีเดียว หากนักพรตเท่านั้นยังเลี้ยงนางได้ทำไมข้าจะเลี้ยงนางไม่ได้ เซี่ยเฉียวแย้มยิ้มน้อยๆเซี่ยหนิวซานนั่งไม่ติดแล้วหลังจากที่เขาเอ่ยอะไรออกมาอีกสองสามคำก็รีบร้อนกลับไปเปิดหีบที่ห้องดูทันที จากนั้นเขาก็เดินไปถึงประตูแต่ก้าวยาวๆของเขาก็กลับก้าวไม่ออกโดยไม่รู้สาเหตุเมื่อจู่ๆแข้งขาอ่อนแรงเขาก็สะดุดเข้ากับธรณีประตู ล้มหน้าคว่ำลงกับพื้นทันที ตึงเสียงดังจนน่าตกใจ เปลือกตาของเซี่ยเฉียวกระตุกทันที เซี่ยเฉียวหัวเราะแห่แห่ท่านพ่อท่านไม่เป็นอะไรใช่หรือไม่ ไม่เป็นไรธรณีประตูบ้านนี่เดี๋ยวข้าจะสั่งให้คนมารื้อให้หมดคำว่าไม่เป็นไรของเขาเป็นเรื่องโกหก เซี่ยหนิวซานเป็นใครกันเขาอยู่มาตั้งนานขนาดนี้นอกจากความคับข้องใจที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวตนเองตอนเด็กๆแล้วหลังจากได้มาอยู่ในค่ายโจรทุกอย่างก็ราบรื่นเป็นอย่างดีแต่ตอนนี้กลับมาหกล้มไม่เป็นท่าต่อหน้าลูกสาวตนเอง หลังจากที่เซี่ยหนิวซานลุกขึ้นแล้วเขาก็เตะไปที่ธรณีประตูนั้นทันที กลายเป็นว่าเขาทำเท้าตัวเองเจ็บไปอีก ต้องทนเจ็บจนหน้าแดงไปหมด ดูน่าสงสารมาก เซี่ยเฉียวเม้มปากก่อนจะพ่นลมหายใจเบาๆใครใช้ให้บิดาของนางรังแกนางก่อนเล่าหากไม่ใช่พี่ชายใหญ่เป็นคนออกหน้าจัดการให้สมองอันโง่งมของท่านพ่อนางก็ยังคงคิดไม่ได้หรอก ข่มเขาเสียเลย พรุ่งนี้นางก็จะมาอีก ใบหน้าน้อยๆของเซี่ยเฉียวดูจริงจังนางเพียงแต่กินอะไรเล็กน้อยแล้วกลับไป ระหว่างทางกลับเรือนนางยังได้เห็นพี่ชายของนางอยู่กับน้องชายและน้องสาวทั้งคู่เขาเหลือบมองนางจากที่ไกลๆ จากนั้นเซี่ยผิงกังก็หิ้วคอเด็กน้อยสองคนจากไปอย่างรวดเร็ว เซี่ยเฉียวเองก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจถึงอย่างไรนางก็แค่ต้องการรังแกบิดาผู้ให้กำเนิดที่ไม่เคยมีความรับผิดชอบและไม่เคยคิดจะข่มพี่น้องของนางพวกเขาหลบไปไกลๆก็ดีแล้วรอให้นางหายโกรธแล้วค่อยไปเล่นกับพวกเขาก็แล้วกัน อีกด้านหนึ่งเซี่ยหนิวซานกลับไปถึงห้องของตนเองด้วยสีหน้าบึ้งตึงพอถึงห้องเขาก็ปิดประตูลงจากนั้นก็ยกเท้าขึ้นข้างหนึ่งก่อนจะกระโดดด้วยขาเดียวไปจนถึงเตียงนอนพอถอดรองเท้าถุงเท้าออกดูก็พบว่านิ้วหัวแม่เท้าเปลี่ยนเป็นห้อเลือดไปเป็นแถบ เซี่ยหนิวซานแยกเขี้ยวยิงฟันขณะที่ใส่ยาจากนั้นเขาก็อดทนกับความเจ็บปวดไปเปิดหีบออกดู พอเปิดหีบออกดู สีหน้าเขาก็มืดคล้ำลงทันที กล่องใส่สมบัติของเขามีหลายใบๆที่อยู่ในห้องนี้เป็นของที่ปกติหลูซื่อจะซื้อหามาเขาคิดว่าถึงอย่างไรก็คงไม่ได้ใช้ตอนที่รู้ถึงความจำเป็นเร่งด่วน มันกลับว่างเปล่าไปเสียแล้ว ช่างเถอะเขาเป็นคนให้หลูซื่อเอาไปเองลูกผู้ชายจะมาตระหนี่ขนาดนั้นไม่ได้ เขาหันหลังกลับออกไปยังห้องเก็บอาวุธเพื่อเปิดหีบอีก ที่นั่นจึงจะเป็นของรักของหวงของเขาทั้งหมด ตอนที่สองร้อยเจ็ดสิบห้า หายแล้วก็แล้วไป ในห้องเก็บอาวุธของเขาอาวุธทั้งสิบแปดชนิดเขาก็มีหมดทุกชนิด เซี่ยหนิวซานเหลือบมองที่ชั้นวางอาวุธของเขาด้วยความพึงพอใจจากนั้นจึงเดินไปข้างๆหีบเหล็กปลดแม่กุญแจขนาดใหญ่แล้วเปิดออก ของที่อยู่ในนี้ล้วนเป็นของที่เขาเก็บรักษาไว้ตั้งแต่ตอนที่เขาเป็นโจรและสู้รบกับพวกคนเถื่อนแต่ละชิ้นล้ำค่ามาก ใบหน้าเซี่ยหนิวซานประดับรอยยิ้ม เขาเปิดหีบออกทีละนิด ทันใดนั้นรอยยิ้มของเขาก็แข็งค้าง หีบเหล็กที่อยู่ตรงหน้าเขาก็ว่างเปล่าได้อย่างไร เด็กๆเด็กเซี่ยหนิวซานคำรามทันทีของรักของหวงของข้าเล่า พ่อบ้านคนใหม่ถูกตามตัวเข้ามาทันทีสีหน้าของเขาขมขื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาเห็นสีหน้าท่าทางโกรธเกรี้ยวเป็นฟืนเป็นไฟของเซี่ยหนิวซานเขายิ่งตกใจกลัวเข้าไปใหญ่ นายท่านของรักอะไรหรือข้าน้อยเพิ่งจะมาเป็นพ่อบ้านจึงไม่รู้เรื่องเลยพ่อบ้านเอ่ยอย่างจนปัญญา ตอนที่เขาเพิ่งมาอยู่บ้านตระกูลเซี่ยเขาก็นึกว่าตนเองจะได้ทำงานอย่างเต็มที่ใครจะไปรู้ว่าเขาจะถูกกดข่มไว้อยู่หลายปีกว่าเขาจะปีนขึ้นมาอยู่ตำแหน่งนี้ได้เช่นตอนนี้กลับต้องมาพบว่าเจ้านายคนนี้รับใช้ยากเกินไปเสียอีก ไปเรียกเจ้าเด็กบ้าเซี่ยผิงกังนั่นมาที่นี่ น้ำเสียงของเซี่ยหนิวซานฟังดูราวกับจะฉีกเนื้อใครออกเป็นชิ้นๆทำให้คนที่ได้ยินรู้สึกชาไปหมด ต้องเป็นเจ้าเด็กบ้านั่นแน่ที่เอาไป พ่อบ้านรีบไปตามคนมาทันทีไม่เพียงแต่เซี่ยผิงกังเท่านั้นที่มาแม้แต่เซี่ยผิงไหวและเซี่ยซีก็ตามมาด้วยอย่างงุนงง ท่านพ่อท่านโมโหอะไรหรือพวกเรายังไม่ได้ทำเรื่องอะไรไม่ดีเลยนะเซี่ยผิงไหวเอ่ยขึ้นด้วยอารมณ์หดหู่หลังจากที่มาถึงแล้วหรือว่าพอท่านแม่ไม่อยู่ท่านก็เลยฟุ้งซ่านไม่เช่นนั้นเชิญกลับมาโอย เขายังพูดไม่ทันจบเซี่ยผิงกังก็ตบเขาทันที เซี่ยผิงไหวยื่นปากอย่างไม่พอใจ พี่หญิงใหญ่เป็นญาติสนิทของเขาก็จริงแต่หลูซื่อก็เลี้ยงดูเขามาตั้งหลายปีนี่ อีกอย่างตอนที่หลูซื่ออยู่เขาก็มีชีวิตที่ดีด้วยมีเงินใช้ไม่เคยขาดมือยิ่งมีขนมอร่อยกินไม่เคยขาดตอนนี้เขาไม่ได้กินขนมเกาลัดมาตั้งหลายวันแล้ว ใครเอาของในหีบนี้ของข้าไปรีบเอาออกมาให้ข้าเดี๋ยวนี้เซี่ยหนิวซานเอ่ยด้วยอารมณ์นโกรธเกรี้ยว เซี่ยผิงกังหัวเราะเห่อเห่อเยาะเขาขึ้นมาทันทีเมื่อได้ยินเช่นนั้นนี่ท่านเพิ่งคิดถึงของในหีบนี้ขึ้นมาได้หรือ เจ้าหมายความว่าอย่างไรเซี่ยหนิวซานไม่พอใจ ของของท่านที่อยู่ในนี้ไม่มีเสียตั้งนานแล้ว ข้านึกว่าท่านรู้ตั้งนานแล้วเสียอีกเซี่ยผิงกังเอ่ยเรื่อยๆก่อนหน้านี้ท่านก็เคยพูดเองนี่ว่าของนอกกายหายแล้วก็แล้วไปไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเหตุใดถึงต้องโกรธขนาดนี้ด้วยเล่า หลังจากที่เขาพูดจบเขาก็แค่นเสียงเยาะอีกที เซี่ยหนิวซานได้ยินเช่นนั้นก็โกรธจนควันออกหูข้าพูดอย่างนั้นตั้งแต่เมื่อใด เดือนแรกที่หลูซื่อแต่งเข้ามา นางบอกว่าบ้านมารดานางได้หลานชาย พอถามท่านว่าทำอย่างไรแล้วก็ให้นางหยิบเอาห่วงโซ่หยกออกไปจากในหีบนี่ท่านจำเรื่องนี้ได้หรือไม่เซี่ยผิงกังเอ่ยนิ่งๆเซี่ยหนิวซานพยายามนึกอย่างหนัก ในที่สุดก็นึกออก มีเรื่องนี้จริงๆข้าเป็นคนอนุญาตเองเซี่ยหนิวซานเอ่ยนางกลับไปอยู่กับบิดามารดาหลังจากที่หย่าร้างอยู่หลายปี ในเมื่อแต่งกับข้าย่อมต้องให้นางได้ลืมตาอ้าปากระบายความคับข้องใจที่ผ่านมาออกไปบ้าง ข้าจึงได้ยอมให้นางส่งของขวัญใหญ่กลับไปเพื่อแสดงให้เห็นว่าข้าให้ความสำคัญกับนางทำไมหรือ ตอนนั้นข้าก็บอกท่านแล้วว่าถ้าหากหลูซื่อคิดจะใช้จ่ายอะไรก็ให้ไปเบิกจากบัญชี นางอยากจะได้อะไรก็ให้เอาเงินไปซื้ออย่าได้แตะต้องของที่อยู่ในหีบนี้แต่ท่านกลับไม่รับฟังและไม่สนใจหลายปีมานี้หลูซื่อได้ส่งของให้บ้านต่างๆมากมายท่านคิดว่านางส่งของอะไรไปหรือเซี่ยผิงกังเอ่ยอีก เซี่ยหนิวซานมึนงงเล็กน้อยเจ้าหมายความว่านางส่งของของข้าที่อยู่ในหีบนี้ออกไปจนหมดเลยอย่างนั้นหรือเป็นไปไม่ได้ของตั้งเยอะขนาดนั้น นางจะเอาไปส่งให้ใครเล่า สมบัติของเขาในหีบนี้เป็นของมีค่าจริงๆ จะส่งออกไปให้คนอื่นอย่างนั้นได้อย่างไร ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ